กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเกมเก่าที่เราคิดถึงนะเราก็มาอยู่กับอ่า Pixel CAR นะ ใครที่เคยดูอาจจะรู้อาจจะรู้จักนะครับผมแล้วก็ใครที่เคยดูไม่ใช่ใครที่เคยเกิดมาเป็นคนอะรู้จักอยู่แล้วเกมเชี่ยเนี่ยอ่าอันนี้ก็เป็นการเลือกด่านนะครับผมเราเลือกด่านเลยด่านนี้เนี่ยมีรถให้เลือก
Well, I designed that for this other cat, but
อันนี้ใครเนี่ย
I'll let you have
เชี่ย
This looks
เราไปเล่นเนื้อเรื่องดีกว่าวะน่าจะเป็นแนวทางที่ดีกว่านี้เนาะเนี่ย Story Mode Full Size กับอันนี้เอา Full Size ไปเลยครับ อันนี้คือ Boost นะ อันนี้ก็คือวิธีการเล่นนะผม ซึ่งใครที่งงๆ ผมก็งงเหมือนกัน Camera View E Brake นะครับผม Brake Reverse Rotato คืออะไรเนี่ย Rotate Camera Street นะครับ Street อ่าโอเค ค่าคือความเร็วอันเอาแนว
One winner, four losers.
หนึ่งชนะสี่ผู้แพ้
Okay, let's do this.
เอาละ ไปลุยกันเลย โอเค let's do this การพากย์ไทยจากอัปมงคลเมเจอร์
Ladies and gentlemen,
ยินดีต้อนรับสู่ Radiator Springs Grand Prix นี่มาแล้วครับ Show on the road มาแล้วครับ อืม เย็ดเค โอ้โห นี่นะผม อะไรก็ไม่รู้ ก็ขี่ยังไงเนี่ย กด X กด X ขี่เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อเกมแม่งโคตรติ๋มไม่ใช่ โอ้ drift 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 โอ้ drift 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 โอ้โห มันเล่นยังไงเนี่ยไทยกูได้ที่โหลเนี่ย เอ้า อ่า เราขี่ลัดทางมาเลยครับ โห มาแล้วว่ะ Lightning McQueen ทำไมกูได้ที่โหลวะอ๋ออ๋อคุณลุง คุณลุง โอ้ว้าวว้าวเฮ้ย ดู drift ดู drift จังหวะ drift อืม ไม่ drift ครับ ไปแล้ว <laughs> กดปุ่มเดียววิ่งทั้งวันอ่ะ อือหือเฮ้ย อะไรอ่ะไทยเป็นงั้นวะ เอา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 ชนท้ายกูอีก เฮ้ยยะเฮ้ยยะ impossible จริง
Oh, you're all real competitive about this stuff, aren't you?
อื ม save ได้ save ได้ ไปแล้วครับร้อยยี่แล้ว ไม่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 โอ้โหได้ที่สองเหรอ ที่หนึ่งโอ้
Well, I'm gonna pretend that never happened.
เฮ้ยรอบแรกรอบแรกโอ้ตุ๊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 วู้วู้วู้เชี่ยรอดมาได้ไงวะเนี่ย โอ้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 รถแรงรถแรงเกิน เฮ้ยลุงลุงมึงจะชน ทำไมนี่
Hey, show some respect here.
อ๋อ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 ไอ้เหี้ยลุงนี่ โอ้โหโอ้โหโอ้ได้ที่สามเฉยเลย อย่าอย่ามาเบียดกันครับ ไม่ใช่ทางน้อง ขี่รถขี่รถแข่งกันไม่ได้ขี่รถชนกัน มีสามรอบใช่ไหมเนี่ย เออ มีสามรอบอีกรอบนึงเอาอันนี้กดผ่อน โอเค กด Y เพื่อเปลี่ยน กด O เพื่อเบรก ที่เหลือก็จะเป็นเทอร์โบ แต่ว่าไม่มีให้ใช้ หน้าต้นเกมไม่น่าจะมีให้ใช้นะครับ เราก็ต้องขี่แบบสดๆไปก่อน ผม drift โชว์หนึ่งจังหวะไป โอ้โห เป็นไง โอ้โห พังพังพัง ไม่น่าเลย ขี่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว ต้องได้แชมป์ เราต้องได้แชมป์ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับ อืม เรา max speed ได้เท่าไหร่เนี่ยร้อยสี่สิบเฮ้ย เด็กน้อย พร้อมจะไปแข่งแล้วหรือยัง อ่าได้เวลาโชว์แล้ว
Oh, you said it. Just as soon as you get some practice.
เร็วรีบฝึกฝนให้เรียบร้อยนะครับ
Well, you've been taking it kind of easy around town for a while now, so we gotta get you back into shape before the new season
ผม โอเคมันก็เป็นคำสอนของตาแก่โค้ชคนหนึ่งนะผมว่าเราต้องรีบฝึกรีบฝนแล้วก็กลับไปแข่งขันโอเคภารกิจแรกสำเร็จโอ้โหเราขี่รถทัวร์เมืองได้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขี่ทัวร์เมืองแป๊บนึงอือ
Hey, can I get an autograph?
เกมดีว่ะอันนี้คือเบรก เปลี่ยนมุมกล้องเฮ้ยวัดดีเพื่อนวัดดีเพื่อนโอ้ อืมเป็นไงโชว์ step drift อันนี้คืออะไรอ่ะ The Fat Bonus Point อืมอ่าเวลามันคุยกันผมจะใส่ซับให้แล้วกันนะผมผมอ่านไปผมแปลไปมันไม่ทันนะพูดตรงๆเถอะวะกูก็ไม่ได้จะเซียนขนาดนั้นกูก็ค่อยๆอ่านค่อยๆแปลเหมือนกันแต่ก็เข้าใจและรู้เรื่องอันนี้ออกไปไม่ได้ผมจะใส่ซับไว้ให้นะผมผมก็จะพิมพ์ซับไว้ให้ส่วนท่านผู้ชมก็อ่านกันเอาเองนะจ๊ะก็จะเป็นประมาณนั้นแล้วมันสุดแค่ตรงนี้เองเหรอหรือว่าเราต้องผ่านเนื้อเรื่องก่อนปะโอเคลองขี่ดูเลยครับหัด drift ก่อนหัด drift ก่อนมุมนี้แหละอืม Lightning McQueen นี่ speed มันตันที่เท่าไหร่เนี่ย ร้อยห้าสิบเหรอ เฮ้ยไปได้อีกวะ ร้อยห้าสามแล้ว ร้อยห้าสี่ อ๋อสตันที่ร้อยห้าสี่ครับในเวลาทัวร์ครับทัวร์อันนี้อะไรอ่ะป้ายอะไรวะเนี่ยขับขี่ปลอดภัยมั่วอืม drift โชว์ไปหนึ่งที อันนี้ก็เป็นทางตันเหมือนเดิมครับอืมแย่ว่ะ
Hey, Lizzie, what you got there?
เฮ้ยลูซี่นายมีอะไรน่ะ
Oh, postcards. Old ones, too.
อ๋อ
I've been collecting these for a long time, from all the way down Route sixty-six.
อืม
Wow.
เฮ้ย
Oh, look at that one.
อะไรวะนะ
Some of these go back sixty years.
เอ้าไปซะแล้ว
<gasps> It's a blizzard!
ฮะ
Don't worry, Lizzie, I'll find them. They can't have gone too far.
มึงนี่มันทำอะไรก็แย่ไปหมดจริงๆเลยเว้ยโอเคครับ
Up,
ตามหาสติ๊กเกอร์
up.
นี่เหรอ
Hey, buddy!
นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์เหมือนกันนะผมแล้วร้านแต่งรถเราอยู่ไหนวะเนี่ยมีเติมน้ำมันด้วยเหรอนี่รถกูมีน้ำมันเหรออ๋ออันนี้เป็นการแข่งขันเหมือนกันครับ โอ้ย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 ลองแข่งดูสักเกมไป เบนเบน อืมเดิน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  เดินมึงจะเบียดหาแม่มึงนี่ไอ้สัส Get out of the my way bro ออกไปจากทางกูที่โอ้มึงจะเบียดทำไมวะโอ้โหโอ้โห มีทั้งหมดสามรอบนะผมเราก็ต้องขี่มันให้ครบสามรอบเบอร์โอเคชิวชิวชิวอืมหลุดโค้งไปแล้วครับจังหวะนี้บินแล้วโอ้โหพลาดแล้วกูโอ้ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่อืมอืมมาด้วยความเร็ว drift
Okay, that's enough of that.
โอ้โหโอ้โห step การ drift การเคลื่อนที่เกมนี้มันแปลกๆแต่ก็ได้อยู่ <laughs> แบบว่าขับขี่แบบปลอดภัยเออเราจะได้รับโบนัสเพิ่ม yes sir drift โชว์ drift โชว์ drift โยนเกมนี่ drift โยนเกมอืมอืมมันนะนะ ไปแล้วร้อยยี่แล้วจังหวะนี้อืมไม่รอใครแล้วครับเขาคือหนึ่งเดียวเขาคือความเร็ว เขาคือความเร็วอืมนั่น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  อ่านั่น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 อ่าดิฟอ่าโยนเกมโยนเกมโอ้ยเชี่ยทิ้งห่างจัดอะดูใน map โอ้ตบบอทวะมีความสูงจริงมันมีปุ่มอ่าเทอร์โบให้เรากดด้วยนะแต่ว่าผมกดไม่ได้อะตอนเนี้ยมันน่าจะต้องไปใส่ก่อนแน่ๆเลยวะอ่าฮะเฮ้ยตรงนี้มีทางให้ขึ้นด้วยวะมันคืออะไรนี่ อ๋อนี่ไงเก็บตั๋วอ๋ออีเวนท์ที่เราทำตั๋วคนนั้นหายนั่นเองมาตั้งนานกูเพิ่งรู้ว่าเกมเฮียนี่มันถอยหลังได้ด้วยอืม อ่าไอ้บ้านพังตรงนี้มันคือบ้านใครวะเนี่ยพอขี่เข้าไปดูดิบ้านร้างเหรอไม่เห็นสะอาดเลยวะล้างยังไงวะอันนี้ก็บ้านร้างแล้วครับแล้วก็ไม่สะอาดอีกแล้วล้างไม่สะอาดเลยพวกนี้นี่อยากใส่เทอร์โบอ่ะที่แต่งรถแรงกูอยู่ไหนวะเนี่ย
Well, I designed that for this other cat, but
อ๋อ แต่งรถนี่ไงโอ้โห
I'll let you have it.
มีสีด้วย โอ้โห สีแม่งไม่โก้เลยวะตรงนี้คือที่เปลี่ยนสีรถผมไม่เปลี่ยนดีกว่าผมชอบธรรมดาวะ มัน มันเท่ สีอื่นมันดูงองแงงไงไม่รู้มันหลุดมาจากการ์ตูน การ์ตูนอ่าพวกฮีโร่อะชนทีนี่ร้องอ่าเลยวะ เฮ้ยทางนี้ยังไม่เคยมาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยทางใหม่วะ ลองไปดู อืมนั่นน่ะ เออว้าวว้าวว้าว โอ้โหรถบินรถบิน รถพี่แรงน้องโทษที อ่านั่นน่ะ เลี้ยวเลี้ยวโอ้โหเลี้ยวหักโค้งโอ้โหอะไรวะเนี่ยถนนอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้ให้เป็นสิบอันดับถนนที่ส้นตีนที่สุดตั้งแต่เคยมีมา โอ้อาโอ้พังหมดแล้วรถทางนี้มันทางนักแข่งนี่ หว่า
Nice to see you.
ลองขี่อ้อมดูมันจะกลับเข้าในเมืองปะวะเนี่ยมันทางที่ Lightning McQueen นั้นฝึกในการ์ตูนเนี่ยแบบว่าฝึกการขี่อะเพราะว่าทางพวกนี้มันจะขี่ยากกว่าถนนปกติ โค้ชคนนั้นก็เลยสอนมันขี่ด้วยการขี่ทางส้นตีนแบบนี้เออ โอ้โห โอ้ โอ้ เป็นทางนี้เลยเนาะ โอ้ยทางพวกนี้ไปไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ตายกูตายสำรวจทางพวกนี้กันครับเฮ้ยตรงนั้นมันเฮ้ย ตรงนี้ใช่เลย นี่มันในการ์ตูนชัดๆอืม ไปดูหน่อยดิ เป็นยังไงวะที่มาด้วยความเร็ว โอ้ โอ้มันขึ้นข้ามมันข้ามผ่านไปไม่ได้วะ โอ้โหแย่แย่ ไม่มีรูให้เข้าไปเลย เชื่อดูต้นไม้แบบ ทู ดี <laughs> โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ภาพยังไม่โหลดครับภาพยังไม่โหลดรอบเมืองชิวๆสำรวจแมปนี่เอ้ยนี่ไงนี่ไงทางขึ้นอยู่นี่ว้าวยอดเยี่ยม มาแล้วจ้า ขอขึ้นไปดูดิเป็นยังไงวะ เหมือนในการ์ตูนไหม โอ้โหตัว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  อย่าขวางทางอย่าขวางทางผม
Oh, nice to see you.
ขี่รอบมาแล้ว กลับมาที่เดิม ปะโถกลับมาในเมืองเหมือนเดิมวะแล้วนี่เอ้ยทางนี้ไม่เคยมาวะ ทางปิดปะโถเอ้ย รีบกลับเลยผมพยายามจะไปตามลูกศรที่มันบอกแต่ว่า ทำไมผมถึงไปไม่ได้วะ ไม่มีทางให้ผมไปอ่ะ โอ้ไม่จริงโอเคเราน่าจะไปสำรวจหมดแล้วสำหรับ
How did I get outside?
part นี้เราก็จะเป็นการสำรวจไปก่อนนะ part หน้าเราจะไปเล่นเนื้อเรื่องหลักให้ดูเออ มันไม่มีที่ให้ผมไปแล้วอ่ะมันหมดแล้วหมดมุกแล้วอ่ะไม่ฮาเลยวะไม่ฮาแต่ชิลใช่ไหมหมดมุกแล้วครับ เออมีแต่ถนนฝึกซ้อมของไอ้ลุงคนนั้นอ่ะอืม สำหรับตอนนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะถือว่าเป็นการมาสำรวจ map ลองดูก่อนแล้วเรา part หน้าเราจะมา ทำเนื้อ quest หลักให้ดูเออใช่ เราต้องไปทำ quest หลักก่อนเมืองใหม่ๆมันถึงจะเปิดหรือเปล่าน่าประมาณนั้นนะเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้ไม่เคยมาว่ะเอาขออีกสักหน่อยแล้วกันก่อนจากกันไปมาด้วยความเร็ว drift ด้วยความเร็วไปด้วยความเร็ว
How did I get outside?
ไปด้วยความเร็วไม่ต้องขี่ลงนี้ได้ด้วยว้าว Amazing วิ วู้ฮู้
Ka-chow!
<laughs> ข้าเจ้าบอกลาไลนิ่งก่อนเลยนี่ไลนิ่งแม็กควีน